สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาดูแลบำรุงโหระพานะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางหรือปลูกอยู่ในแปลงผักก็ตามนะคะ ของเพื่อนๆนะ ให้แตกใบใหญ่นะคะ ทุกคนให้ยอดสวยนะคะนี่ค่ะ เราจะเน้นการบำรุงใบนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่กินใบนะทุกคนวิธีการบำรุงเนี่ยก็ง่ายเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุที่หาง่ายๆจากในบ้านนะ เริ่มต้นเลยเนี่ยการบำรุงโหระพานะคะ วิธีการง่ายมากๆ ก็คือถ้าเขาแตกยอดนะ แล้วเราอยากจะให้เขามีใบที่มันเยอะขึ้น แตกยอดสวยใบใหญ่กว่าเดิมนะ ง่ายๆเลยก็คือการตัดยอดค่ะทุกคนตัดออกเลยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยตัดเลยค่ะ ตัดยอดเขานะคะ ไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่นะคะ ถ้าเราเอาไปทำกับข้าวเนี่ยก็ได้เลยนะ ส่วนยอดนะคะ หรือว่าใครจะนำไปชำเพื่อขยายพันธุ์ต่อก็ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ นี่โหระพานะคะ สวยๆงามๆแบบนี้บางคนเสียดายนะ ถ้าอยากให้ต้นเขาสวยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราก็ต้องทำสาวให้เขาค่ะ ก็คือโดยวิธีการตัดยอดนั่นเองค่ะ เนี่ยตัดออกตัดออกแบบนี้เลยนะ แล้วก็โหระพานะคะ ถ้าเขาออกดอกเนี่ยเขาจะแก่ไวค่ะ นี่ ดอกเขานะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ ตัดทิ้งได้เลยเนี่ยดอกนะคะ ตัดทิ้งได้เลย ไม่ต้องเก็บไว้ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ตัดเลย ตัดยอดเลย อ่า เนี่ยค่ะ แล้วก็โหระพาเป็นพืชที่ชอบแสงนะคะ ก็ควรที่จะได้รับแสงได้รับแดดอย่างเพียงพอนะ แต่ก็ไม่ควรที่จะได้รับแดดตลอดทั้งวันนะคะ ก็ควรที่จะมีเวลาที่เอ่อมีมีช่วงแสงแดดรำไร มีช่วงได้รับแสงเต็มที่ด้วยนะคะ ก็ต้องวางในกระเอ่อวางกระถางในพื้นที่ที่เหมาะสมเนาะ ตัวต่อมาค่ะทุกคนตัวเด็ดเลยนะคะที่จะช่วยบำรุงโหระพานะคะ ให้ต้นโหระพาของเราสวยงามนะ แล้วก็อยู่กับเราไปนานนะคะ ก็คือสองตัวนี้ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกะปิ ใครไม่มีกะปิก็ใช้เคยนะคะ ทุกคนสองตัวนี้จะช่วยเร่งรากนะ แล้วก็เร่งการแตกใบ ใบใหม่ที่เขาแตกออกมาก็จะมีความเขียวมันวาวใบใหญ่นะคะ ซึ่งจะทำให้ต้นโหระพาของเรานั้นแข็งแรงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะ วันนี้นะคะต่ายก็จะใช้เป็นกะปินะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำห้าลิตรนะทุกคน อันนี้เป็นน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ ถ้าน้ำเปล่าประมาณห้าลิตรก็ใช้มาประมาณนี้ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมไปเลย อ่ะแต่ว่าเราจะต้องละลายกะปิก่อนนะ ก็บี้บี้เขาหน่อย ละลายกะปิก่อน กะปิก็จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ กะปิเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของพวกปลาตัวเล็กๆ กุ้งตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส มีสารอาหารมากมายเลยนะทุกคน เนี่ยค่ะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ คือแต่เห็นต่างชาตินะ บางทีเนี่ยเขาก็จะเอาปลาสดๆนะคะ ที่เป็นเศษปลาแล้วอะ พวกเศษปลาเหลือๆมาฝังกลบใต้ดินเลยนะคะ ในแปลงผักของเขานะคะ แล้วก็ใส่พวก พวกเศษผักเปลือกผลไม้นะคะ ผสมกับปลานั้นไปด้วย แล้วก็กลบดินนะ เนี่ยค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่มีปลานะ ถ้าบ้านเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนี่ย ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ กะปินะคะ หาง่ายใช้ง่ายนะคะ นี่ เราก็มาผสมราดรสไปค่ะทุกคน ได้แล้วนะ ก็เอามาเทลงในน้ำห้าลิตรที่เราเตรียมไว้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ แล้วก็เสริมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังประมาณหนึ่งฝา ลงไปเลย ตัวนี้ก็จะให้ความสดชื่นนะ หลังจากที่เราตัดยอดโหระพาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นการเติมความสดชื่นนะ ให้กับต้นโหระพานะคะ แล้วก็บำรุงด้วยกะปิแบบนี้นะคะ นี่เลย ถ้วยนี้นะคะ ทุกคน เอาไปรดราดต้นโหระพาได้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ต่ายปลูกมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ต้นเดียวนะทุกคน แตกยอดเต็มเลยนะคะ แล้วก็เก็บกินได้เรื่อยๆเลย แต่เอาไปขยายพันธุ์เพิ่ม แล้วก็เอาไปทำกับข้าวด้วยนะคะ อยู่กับต่ายได้นานเลยนะ ต้นโหระพาต้นนี้ค่ะ รดราดบำรุงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เพียงแต่ใช้กับต้นใหญ่นะคะ โหระพาต้นเล็กนะ ที่ต่ายบำรุงอยู่ในกระถางนี้นะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเอาเขามาฟื้นฟูนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าใบหงิกใบงอนะคะ ก็เลยตัดใบส่วนที่เป็นโรคออกไปนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ในที่ร่มใส่ปุ๋ยบำรุงฟื้นฟูกันใหม่ค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ใช้สูตรนี้รดบำรุงไปด้วยเลยค่ะ นอกจากโหระพานะคะ เรายังสามารถใช้กับกระเพราหรือสาระแหน่ได้ด้วยนะคะ นี่ต้นพืชต้นผักนะคะ ใช้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะทุกคน สูตรนี้เนี่ยหาของง่ายใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ช่วยบำรุงต้นโหระพาของเพื่อนๆนะคะ ให้สวยนาน งามนานแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนมาบำรุงดูแลโหระพานะคะ วันนี้นะคะต่ายจะชวนมาดูโหระพาที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางค่ะทุกคนทั้งสามกระถางนี้นะคะ เริ่มต้นมาจากการปักชำยอดค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็มีการเจริญเติบโตดีมากๆเลยนะ วันนี้ก็คือจะชวนมาเด็ดยอดค่ะทุกคนโหระพานะคะ พอเขาเริ่มแตกนะคะต่ายก็จะตัดยอดเลย เพราะว่าต่ายอยากจะให้เขาเป็นพุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดายค่ะ ตัดทิ้งไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกยอดออกมาใหม่นะคะ แล้วการตัดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ต้นโหระพาที่มีทรงเป็นพุ่มสวยด้วยนะคะ อ่านี่ค่ะ ทางนี้นะคะ แต่เริ่มเจอปัญหาใบเหลืองนะคะ ใบเขาใหญ่จริงๆค่ะ แต่ว่าเริ่มเจอปัญหาใบเหลืองนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ นี่เราตัดยอดนะคะ ทำหน้าที่ของเรา ต่อไปนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ นี่ค่ะ พอตัดยอดไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ ทีนี้วิธีการบำรุงโหระพาอย่างง่ายที่สุดเลยนะคะ ทุกคนก็คือการใช้ฮอร์โมนไข่นะ ต่ายเคยบำรุงโดยการใช้ไข่นะคะ ต้นเขาเจริญเติบโตดีมากๆเลยเนี่ย ยอดเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะ เสียดาย เดี๋ยวต่ายจะเอาไปปักชำ ปักชำนะคะ ก็นี่ค่ะ ริดใบข้างๆออก เห็นยอดสวยนะคะ เห็นยอดสวยก็เสียดาย ริดใบข้างๆออกให้หมด นี่ ได้แบบนี้นะคะ เอาไปปักชำค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดอ้อตัดมาก็เสียดายนะคะ เก็บไป อ่า ทีนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ฮอร์โมนไข่ค่ะ นี่ ต่ายเคยบำรุงโหระพาด้วยไข่นะคะ ไข่สดๆเลยเอามาตีผสมกับนมนะคะ ปรากฏว่าใบเขาแตกแล้วก็ใบเขาใหญ่นะคะ มีความเขียวมันวาวนะคะ ทีนี้เรานะคะอยากจะให้โหระพาของเราเนี่ยมีความใบเขียวนะคะ มีความสดชื่นนะ ใบไม่เป็นด่างไม่เหลืองแบบนี้นะคะ ของต่ายเนี่ยเจอปัญหาแล้วตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใบเริ่มเหลืองเริ่มด่างแบบนี้พืชอาจจะโดนน้ำฝนมากเกินไป เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทุกวันเลยค่ะทุกคน ทีนี้เราต้องมาบำรุงเขานะคะ เราจะปล่อยให้รับน้ำฝนอย่างเดียวแบบนี้ไม่ได้นะ และตอนนี้นะคะต่ายก็ได้เตรียมน้ำนะคะ อยู่ในบัวรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นำฮอร์โมนไข่ของเรามาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นนางเอกเลยนะคะ ใช้เป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับบอนสีอโกนิมานะคะ หรือพืชที่เราปลูกไว้กินนะคะ ก็ใช้ตลอดเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่ใส่ไปเลยนะคะ น้ำประมาณสิบลิตรนะคะ ต่ายจะใส่ไปสองช้อนค่ะ อุ้ยหกนะคะ ขออภัยค่ะทุกคน เสียดาย เนี่ยหกด้านข้างเลย อ่า นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ คนให้เข้ากันแบบนี้ อ่าแล้วก็นำไปราดรดต้นโหระพาของเราได้เลยค่ะ การราดรดด้วยฮอร์โมนไข่นะคะทุกคนรดเป็นประจำนะทุกๆห้าถึงสิบวันนะคะแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยต่ายก็จะรดทุกๆห้าวันค่ะทุกคนห้าวันรดทีหรือบางทีก็สัปดาห์ละครั้งนะคะยังไม่ได้เลยก็คือสัปดาห์ละครั้งนะแต่โดยปกติแล้วเนี่ย สี่ห้า วันก็จะต้องมีการใช้ฮอร์โมนไข่แล้วค่ะ ใช้หมดทำใหม่ใช้หมดทำใหม่นะคะแบบนี้ค่ะก็จะช่วยทำให้ต้นพืชของเรานะคะเจริญเติบโตดีนะคะแตกใบเยอะค่ะใครปลูกโหระพาปลูกพริกนะคะมะเขือเทศมะเขือเปราะนะคะพืชกินผลกินใบใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาแก้ปัญหานะ ในเรื่องของนี่เลย ใบเหลืองนะคะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาฝนตกนะคะไม่ได้รับธาตุอาหารเท่าที่ควรนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไต่เข้าสวนไม่ได้เลยนะคะฝนตกชุกเลยนะคะจนเดินแบบเดินลำบากเลยอะค่ะเดินแฉะเลยนะคะดินแฉะไปหมดเลย อันนี้โชคดีว่าปลูกอยู่ในกระถางนะคะถ้าปลูกลงดินเนี่ยอาจจะรากเน่าไปแล้วนะคะทุกคนฝนตกหนักมากนะที่ผ่านมาค่ะ วันนี้ก็ชวนทุกคนมาบำรุงมาฟื้นฟูกันนะคะสำหรับโหระพาที่ปลูกอยู่ในกระถางให้เขาแตกใบแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะๆค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชวนมาดูแฟงนะคะ เขาออกแบบติดติดกันห้าลูกเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะลูกที่หนึ่งนะคะหกลูกเลยแหละทุกคนนี่ค่ะ นี่ลูกที่สองนะคะ สามนะคะสี่ ห้านี่ทางนี้ห้านะคะแล้วก็ ด้านล่างนี้หกค่ะ เพียบเลยนะคะทุกคนพลังของฮอร์โมนไข่นะคะที่ต่ายรดเป็นประจำค่ะ เนี่ยค่ะออกลูกดกแบบนี้เลยนะคะ ขั้วเหนียวด้วยนะไม่หักงอออกมานะคะทุกคน นี่ค่ะพลังฮอร์โมนไข่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะคลิปนี้ค่ะต่ายก็จะชวนทุกคนนะมาตัดกิ่งโหระพานะคะก็เป็นการตกแต่งกิ่งแบบธรรมดาอุปกรณ์ของเราใช้เพียงอย่างเดียวค่ะคือกรรไกรนะคะเนี่ยค่ะทำไมเราต้องตัดตกแต่งยอดเขานะคะพวกพืชกินใบต่างๆนะถ้าเราปล่อยให้เขาเอ่อยืดยาวออกไปเรื่อยๆเนี่ยลองสังเกตดูนะใบเขาจะเล็กลงนะคะทุกคนแต่ถ้าเรามีการตัดตกแต่งกิ่งเป็นประจำนะคะซึ่งการตัดนะคะเราก็ไม่ได้ทิ้งนะพวกยอดพวกนี้เนี่ยเราก็ไปทำกับข้าวได้ค่ะเนี่ยยิ่งโหระพาออกดอกแบบนี้นะคะจะทำให้ต้นแก่เร็วเราก็ต้องมีการตัดด้วยนะข้อดีของการตัดตกแต่งกิ่งนะคะทุกคนก็คือหนึ่งเลยทำให้ต้นโหระพาเป็นพุ่มสวยนะคะไม่ใช่แค่โหระพานะก็ใช้ได้กับกระเพราแล้วก็พืชกินใบอื่นๆด้วยนะคะ สองเลยนะคะก็จะทำให้ ยอดที่แตกออกมาใหม่นะคะมีขนาดใหญ่นะแล้วก็ดูอุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ยยอดเขาก็จะไม่เล็กลงนะคะทุกคนตัดเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วนะคะ ยอดเหล่านี้เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ทุกคนเอาไปทำกับข้าวได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ทำกับข้าวในวันที่ตัดนะคะ ก็เอายอดไปปักชำสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ต่ออีกค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้พืชผักของเราเนี่ยสวยงามอยู่ตลอดนะคะ นั่นก็คือการตัดกิ่งนั่นเองนะคะ ต้นนี้เป็นโหระพา ต่ายปลูกอยู่ใกล้ๆกับต้นมะเขือพวงนะคะ ก็ดูแลกันไปพร้อมๆกันเลยนะ เนี่ยค่ะ ตัดยอดเลยค่ะทุกคน แล้วก็การที่เราตัดอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ ยังช่วยยืดอายุด้วยนะ ทำให้ต้นโหระพาเนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้นด้วยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ วันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ที่ต่ายจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเห็นออกดอกตัดเลยนะคะ เห็นออกดอกแบบนี้นะ ต้นจะได้ไม่แก่ไวค่ะ ยอดนะคะ ตัดเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เท่านี้นะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ